เราได้ พร้อมใจกันอธิษฐาน ใจของเราว่าจะอยู่จำพรรษา กันที่วัดพระธรรมกาย ตลอดพรรษานี้จะไม่ไปแรมราตรีกันที่ไหน นอกจากมีเหตุจำเป็น ก็ทำตาม พระวินัย ให้มันถูกหลักวิชา แต่หลักใหญ่ๆคือเราจะอยู่จำพรรษา ในอารามแห่งนี้ การอยู่จำพรรษาใน ฤดูฝนนี้ มีความจำเป็นอย่างมาก ต่อพระภิกษุสงฆ์ คือนอกเหนือจากเรื่องราวในพระธรรมวินัย ซึ่งเราได้ศึกษากันมาแล้วเนี่ย ว่าฤดูฝนเป็นฤดูกาลที่ไม่เหมาะ ที่จะไปเดินธุดงค์เที่ยวจาริกแสวงหาที่วิเวก ประพฤติธรรมกัน เพราะว่า อากาศมันเปลี่ยนแปลงด้วย นอกเหนือจากการไปเดินเหยียบข้าวกล้าในท้องนาของ ของชาวบ้านเขา มันเหมาะสมสำหรับที่จะมาอยู่รวมกัน ประพฤติธรรมร่วมกัน ฟังธรรมร่วมกันปฏิบัติธรรมร่วมกัน เห็นหน้าเห็นตากันมาพร้อมกัน ญาติโยมก็มีโอกาสได้มาบำเพ็ญบุญกันด้วย ในช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ นักบวชอยู่กันครบถ้วนบริบูรณ์มีจำนวนมาก ก็จะสร้างกุศลศรัทธาให้เกิดขึ้น กับญาติโยม นักบวชพระเณรก็จะมีโอกาสได้อยู่ใกล้ชิดกับครูบาอาจารย์ มีข้อขัดข้อง เกี่ยวกับเรื่องธรรมะปฏิบัติอย่างไรก็จะได้ไต่ถามกัน ทีนี้เราก็ควรจะมาทบทวนกัน เกี่ยวกับเรื่อง วัตถุประสงค์ของการบวช เราเป็นนักบวชต้องทบทวนเรื่องเหล่านี้ ให้บ่อยๆไม่อย่างนั้นบวชกันไปนานๆแล้วเดี๋ยวจะหลงลืมกัน ก่อนอื่นเราก็ต้องทราบว่า วัตถุประสงค์ของการเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย มีเพียงวัตถุประสงค์เดียวที่เป็นหลัก นอกนั้นเป็นเรื่อง รองลงมาทั้งสิ้น เรื่องหลักของการเกิดมาเป็นมนุษย์ก็คือ มาทำพระนิพพานให้แจ้ง เพราะว่าถ้าทำพระนิพพานให้แจ้งหรือไปนิพพานไม่ได้ ชีวิต ก็จะต้อง มีความทุกข์ทรมาน อยู่ในวัฏสงสารนี้แหละ ชีวิตในวัฏสงสารนี้มันมีภัย มีอันตรายมาก ยิ่งในสายตาของผู้รู้แล้วแล้วก็ ท่านจะรู้ได้ ตลอดเส้นทาง ของชีวิตในสังสารวัฏ อันตรายมันมากเหลือเกิน ทั้งภายใน ในมนุษยโลก ภายในอบาย และก็ภายในวัฏสงสาร คือการเวียนว่ายตายเกิด ที่ผลัดเปลี่ยนเวียนกันไปอย่างนั้น เดี๋ยวเกิดเป็นชนชั้นสูงชั้นกลางชั้นล่าง เดี๋ยวเป็นมนุษย์เดี๋ยวไปอบาย ไปเป็นสัตว์นรก เป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน ช่วงไหนของชีวิตไม่ประมาททำความดีก็ไปสู่สุคติภพ แต่สู่สุคติภพมันก็ไม่เที่ยงไม่แน่นอน ถึงแม้มีสุขก็ไปเดียวประดาวแต่ยาวนานกว่ามนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นเทวดาพรหมหรืออรูปพรหมก็ตาม มันชั่วคราวเท่านั้นแหละ แล้วก็ต้องวกกลับไปในเมืองมนุษย์ พอมาอยู่ในเมืองมนุษย์มันก็หลงลืม ไอ้ลืมนะไม่ใช่ว่าอยากจะลืมหรอกเพราะตอนมาเกิด อยากจะจำเอาไว้ ว่า มาจากอบายทุกข์ทรมานมาก หรือมาจากสุคติเพราะมีสุขมาก ไม่อยากจะลืม ตอนมาจากอบายก็อยากจะกลับมาแก้ตัว ทำความดีมันยิ่งขึ้นไป เพราะก่อนจะขึ้นมาจากอบายก็ได้รับฟังโอวาท จากเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในยมโลก แม้จากสุคติภพ เราก็จะได้รับฟังโอวาทจากผู้ปกครองภพ ก่อนที่จะลงมาเกิดในเมืองมนุษย์ ว่าเกิดมาสร้างบารมี ทำความดีให้เยอะๆ เพื่อจะได้กลับไปอยู่ด้วยกันอีกบนสุคติโลกสวรรค์ ทั้งอบายและในสุคติภพ ล้วนแต่ได้รับฟังโอวาทสิ่งที่ดีทั้งนั้นแหละ แต่พอมาลงมาเกิดในเมืองมนุษย์แล้วมันลืม ไอ้ที่ลืมเพราะไม่อยากจะลืมเราก็ไม่อยากจะลืม แต่มันสิ่งที่อยู่ฉากหลังเนี่ยเขาบังคับให้เราลืม เพราะกลัวมนุษย์จะรู้ จึงเอาอวิชชาคือความไม่รู้นำมาครอบงำมนุษย์ทั้งหลาย แล้วก็กลัวมนุษย์จะหยุด จึงเอาความอยากเอาตัณหาทั้งหลายเนี่ย มาผูกพัน แล้วทำให้การดำเนินชีวิตก็พลาด พลาดก็พลัดไปอบายอีกแล้ววนกันไปวนกันมาอย่างนี้ ในสายตาของผู้รู้จะมองเห็น ได้ครบวงจรของชีวิต ว่าชีวิตเนี่ยมันเป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะให้พ้นทุกข์ได้ ก็ต้องทำเหตุแห่งความทุกข์ให้มันหมดสิ้นไป โดยนิโรธะคือหยุดนิโรธะแปลว่าหยุด แปลว่านิ่ง แปลว่าดับ หยุดใจซะจากความอยาก แล้วมรรคมันจะเกิด คือเราจะเห็นหนทาง ที่จะหลุดจะพ้นเกิดขึ้นภายในตัวเป็นดวงใสๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยวัตถุประสงค์ของชีวิตที่แท้จริงคือ การทำพระนิพพานให้แจ้ง หรือขจัดกิเลสอาสวะให้มันหมดสิ้นไปได้ จึงจะไปสู่อายตนะนิพพาน หลุดพ้นจากความทุกข์ทรมานทั้งหลายในสังสารวัฏได้ ดังนั้นเมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเนี่ย มีวัตถุประสงค์อย่างนี้ ทีนี้วัตถุประสงค์อย่างนี้เนี่ย ที่จะทำพระนิพพานได้แจ้งเนี่ยมันต้องมีเวลา ให้กับตัวเองมากๆมันต้องปลอดกังวล ไม่มีความกังวลเรื่องการทำมาหากิน เรื่องครอบครัว เรื่องสังคมเกี่ยวพันกัน ซึ่ง จะต้องปลีกตัวออกจากสิ่งเหล่านั้นมา จึงจะปลอดกังวล มีเวลาเวลาอยู่กับเนื้อกับตัว แล้วก็แสวงหาหนทางปณิพพาน นี่ ต้องจับหลักตรงนี้ได้ พอมันมีเวลาว่างแล้วเนี่ย การทำกายวาจาใจให้บริสุทธิ์ก็จะเกิดขึ้นง่ายกว่า การอยู่ข้องกับโลก อยู่กับโลกที่จะทำความบริสุทธิ์กายวาจาใจให้มันบริสุทธิ์ เหมือนเพชรที่เจียระไนแล้วเนี่ยที่ปราศจากขนแมวเนี่ยมันยาก นี่อย่างเราเห็นกันทั่วๆไปอย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีชีวิตอีกชีวิตหนึ่ง ที่ไม่คล้องกับโลก ปลีกตัวออกมา จะมีโอกาส บำเพ็ญศีลสมาธิปัญญา เพื่อให้กายวาจาใจบริสุทธิ์ได้ง่ายกว่า ง่ายกว่าชีวิตของฆราวาส การเป็นนักบวชก็เกิดขึ้นในประการอย่างนี้แหละ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราตอนเป็นบรมโพธิสัตว์ ก็ปลีกตัวออกมาอย่างนี้ เป็นนักบวช อยู่ตามป่าตามเขาตามห้วยน้องคลองบึง แสวงหาผู้รู้ ได้ยินได้ฟังเสร็จก็ปลีกตัวมาปฏิบัติ และก็ตั้งใจแน่แน่ว ที่จะค้นให้พบ หนทางความหลุดพ้นด้วยตัวเอง รู้แล้วเห็นแล้วก็จะสั่งสอน มนุษย์เทวดาทั้งหลาย จะไม่ปิดบังอำพรางเลย จะไปกันเป็นทีม เพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกชาติที่ท่านเกิดมาท่านก็ทำอย่างนี้แหละ จนบารมีแก่รอบ ได้บรรจุตำแหน่ง เป็นพระสัพพัญญูพุทธเจ้า แบบปัญญาธิกะ จึงได้ ลงมาตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะนั้นเพศนักบวชนี้เนี่ยจึงเป็นเพศที่สำคัญ สำคัญอย่างยิ่ง จะรองรับเฉพาะผู้มีบุญเท่านั้น ที่สั่งสมกันมาอย่างดี บุญน้อยๆเนี่ย ยาก ที่จะอยู่ในเพศนักบวชอย่างนี้ได้ ต้องมีบุญมากๆที่สั่งสมกันอย่างต่อเนื่องกันมา ในแต่ละภพแต่ละชาติที่เวียนว่ายแต่เกิดนั่นแหละ จึงจะมามีชีวิตอยู่อย่างนี้ เป็นชีวิตเดียวกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอริยสาวกทั้งหลาย เพราะนั้น ชีวิตนักบวชนี้จึงเป็นชีวิตสุดท้าย ในสังสารวัฏ ที่จะเดินทางไปสู่อายตนะนิพพาน ยูนิฟอร์มนี้เครื่องนุ่งห่มนี้ ก็เป็นเครื่องนุ่งห่มชุดสุดท้าย ของใช้ทั้งแปด ไม่ขาดไม่เกิน ไม่มากไม่น้อยไปกว่านี้ ก็เป็นสมบัติ ชุดสุดท้าย สำหรับชีวิตของผู้มีบุญ ซึ่งได้ผ่านชีวิตการเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ พระราชาผู้ยิ่งใหญ่ พระราชาธรรมดามหาเศรษฐีชนชั้นกลางชั้นล่างกันมาแล้วนะ จะต้องมาสวมใส่อยู่ในชุดชุดนี้กัน เพราะว่าเป็นชุด เดียวกับพระอริยเจ้าทั้งหลาย บัดนี้ลูกทุกคนทุกรูปทั้งพระทั้งเณร ได้มาสวมใส่ ชุดอันทรงเกียรติของผู้มีบุญ ชุดอันเป็นสิริมงคลอันสูงสุด แล้วก็ชุดนักรบแห่งกองทัพธรรมแล้ว อยู่ต่อหน้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือพุทธปฏิมากรนี้ ซึ่งเป็นตัวแทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ ได้กล่าวคำอธิษฐานจิต จะอยู่จำพรรษากัน ให้ครบถ้วนไตรมาสนี้ เมื่อได้ตั้งใจแล้ว ก็ขอให้ รักษาความตั้งใจนี้เนี่ย ให้ได้ตลอดรอดฟัง โดยเอาเวลาที่อยู่ในพรรษานี้เนี่ย มาทำพระนิพพานให้แจ้ง ทุกรูป ได้รู้หลักวิชาอยู่กันอยู่แล้ว ว่ามรรคผลนิพพานนั้นมันอยู่ในตัวของเรา ไม่ได้อยู่นอกตัว หนทางแห่งการปฏิบัติเข้าถึงมรรคผลนิพพานภายใน เราก็ทราบกันดี ว่าเริ่มต้นอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด โดยวิธีการหยุดใจให้นิ่งนิ่ง อย่างนี้แค่นี้เท่านั้นแหละ มันก็ จะบรรลุ วัตถุประสงค์ ของการเกิดมาเป็นมนุษย์ได้ เพราะฉะนั้นภายในพรรษานี้เนี่ยอากาศกำลังดี ไม่ร้อนไม่หนาวไม่อ้าว ให้ทุกๆรูป ได้พึงตั้งใจ ทำพระนิพพานกันให้แจ้งกัน พยายามบริหารเวลาของเราให้มันเป็น อย่าไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือยในสิ่งที่มันไร้สาระ เพื่อจะได้สงวนเวลาไว้สำหรับทำความบริสุทธิ์ กายวาจาใจของเรา และพรรษานี้ เป็นความตั้งใจอย่างแรงกล้า ของหลวงพ่อ ที่อยากให้เป็นพรรษาแห่งการพบพระ พระเห็นพระในตัว เณรเห็นเณรในตัว แล้วก็โยมเห็นพระในตัว นี่คือความตั้งใจมาก ก็อยากให้ลูกทุกรูปทั้งพระทั้งเณรนั่น ได้ตั้งใจ ฝึกฝนตัวของเราเองนะให้มันเข้าถึงให้ได้ กำลังบารมีของเรามันมีความพร้อมอยู่แล้ว ที่อยู่อาศัยก็พร้อม อาหารหวานข้าว มันก็เพียบพร้อมทุกอย่างเลย ก็ไม่มีเหตุผลอันใดที่ จะมาเป็นข้อแม้ข้ออ้างหรือเงื่อนไข ให้เรา ไม่ทำความเพียร หรือทำความปรารถนาของเราไม่สมหวัง เพราะว่าทุกอย่างก็พร้อมอยู่แล้ว เหลือแต่ การขวนขวายด้วยตัวของเราเอง ว่า เราอยากจะเข้าถึงกันจริงจังกันแค่ไหน ถ้าอยากเข้าถึงกันอย่างจริงจังแล้วเนี่ย เราก็สามารถเข้าถึงได้ เมื่อเราให้โอกาสตัวของเราเอง พระนมัสสานี้ หลวงพ่อหวังว่า ลูกพระลูกเณรทุกรูป จะสมหวังในการเข้าถึงพระในตัว เพราะฉะนั้นน่ะ ให้รักษาความบริสุทธิ์ ของกายของวาจาของใจให้ดี จะคิดจะพูดจะทำอะไรก็ให้เป็นทางมาแห่งบุญกุศล ความดีงามความบริสุทธิ์ อย่าให้บาปอกุศลได้ช่อง อย่าไปชักศึกเข้าบ้าน คือเป็นนึกคิดในสิ่งที่ทำให้ใจเรามันเล่าร้อน โดยเฉพาะเรื่องที่เป็นข้าศึกต่อพรหมจรรย์ต่อการกุศล ก็คือความกำหนัดยินดีในกามนี่แหละ เรายังอยู่ในวัยที่ยังแข็งแรง เลือดลมในตัวมันฉีดแรง เชื้อนี้มันมีอยู่ ต้องระมัดระวังอย่าให้มันกำเริบขึ้น สื่ออะไรก็แล้วแต่ อย่าเข้าใกล้ จะพูดจะคุยกับมาตุคามกับผู้หญิงก็ดี ให้พูดคุย ในเรื่องที่เป็นกุศล อย่าไปเรียบเรียบเคียงเคียงพูดคุย และเป็นการชักนำบาปอกุศลเข้ามาในตัวเรา เหมือนอย่างที่ผ่านๆมานั่นแหละ พอคุ้นเคยกันหนักเข้าแล้วเนี่ยมันก็จะเรียบเรียบเคียงเคียงกัน พูดคุยกัน ในเรื่องที่จะทำให้ ประกอบตนพัวพันไปด้วยกาม ต่างก็เล่าร้อนด้วยกันทั้งคู่ แล้วก็จะมีโอกาสได้พลาดพลั้ง เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวังนะลูกนะ พรรษานี้ ให้แตกต่างจากพรรษาที่ผ่านมา ให้มันมีความบริสุทธิ์บริบูรณ์ให้ครบถ้วนกัน เพื่อตัวของเราเอง เพื่อพระศาสนา เพื่อโยมพ่อโยมแม่ บรรพบุรุษของเราจะได้มีส่วนแห่งกุศล และเพื่อสาธุชนทั้งหลายที่เขาสนับสนุนเรามา ตลอดจนกระทั่งเพื่อชาวโลก ที่กำลังรอคอย คำแนะนำที่ดีๆ จากพวกเรา รวมทั้ง เทวดาทั้งหลาย ผู้มีทิพจักขุ ก็จะได้ชื่นชมอนุโมทนาสาธุการ อย่าให้วันคืนมันผ่านกันไปเปล่าๆ ให้ พยายามศึกษา ทุกสิ่งทุกอย่าง ตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ที่เรียนปริยัติก็ให้ขยันเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาให้ดี ปริยัติแล้วก็บริหารเวลาให้สามารถปฏิบัติตน ให้เข้าถึงพระธรรมกายให้ได้ หลวงพ่ออยากให้ลูกทุกคนได้ ศึกษาวิชาธรรมกาย ได้รู้ได้เห็นได้เป็นพยานในการตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เป็นความปรารถนามากทีเดียว อยากจะให้กันเป็นอย่างนี้ แต่ความปรารถนาของเราจะสมหวังของหลวงพ่อจะสมหวังได้เนี่ย ลูกพระลูกเณรทุกรูปต้องร่วมมือกัน เอาจริงเอาจังกัน เมื่อญาติโยมเนี่ยบางท่านเขาทำได้ ทั้งๆที่เขามีภารกิจกันตั้งเยอะแยะ แต่เขาทำได้ อย่างเมื่อ วันเสาร์ที่ผ่านมา ตอนกลางคืน ในรายการโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา ถามว่าใครเห็นพระผุดขึ้นมาทีละองค์บ้าง ก็มีญาติโยมหลายๆท่านยกมือ หลวงพ่อหันไปดูหน้าตา แต่ละคนส่วนใหญ่ก็มีภารกิจมาก บางท่านเป็นนักธุรกิจ เคยคุยกับหลวงพ่อเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจเขาเล่าให้ฟัง แล้วก็ลำบากมาก ต้องต่อสู้ทุกอย่าง แต่มันก็น่าอัศจรรย์ที่เขาปลีกเวลาในการปฏิบัติธรรม สม่ำเสมอทุกวัน ไม่ว่าจะอยู่เมืองไทยหรือต่างประเทศ และองค์พระก็ผุดผ่านเกิดขึ้นมา ตลอดเวลาที่เขาต้องการ นี่จึงถือเป็นความอัศจรรย์อย่างยิ่งทีเดียว แต่ว่าเมื่อเขาตอบแล้วเนี่ย ความปิติยินดีของหลวงพ่อ มันก็เริ่ม ปนกังวลเมื่อหันมาดูลูกพระลูกเณร ทางขวามือของหลวงพ่อในโรงเรียน ว่าเราเป็นนักบวช เราอยู่ในใกล้ อยู่ไม่ใช่อยู่ในใกล้อยู่ในแหล่งของวิชาทีเดียว แต่ทำไม เรายังทำอย่างเขาไม่ได้ นี่ก็เป็นข้อคิดสะกิดใจที่ลูกทุกคน ไม่ควรฟังผ่าน ควรนำมา พินิจพิจารณา ทบทวนดูตัวของเราอย่างแท้จริง ดูกันมันจริงๆจังๆเลยว่า ทำไม เราอยู่ในแหล่งวิชาแท้ๆเนี่ย จึงยังไม่ได้บรรลุ ธรรมะ เหมือนอย่างเขาได้เข้าถึงกัน แล้วพูดจริงๆเขาก็เหมือนกับทัพพีที่อยู่ นอกหม้อแกงเลยซ้ำไป แต่ลูกพระลูกเณรหลวงพ่อเหมือนกับทัพพีอยู่ในหม้อ ที่ด้ามมันด้วน ด้ามด้วนจะเอาพิงฝาหม้อก็ลำบาก แม้ข้างในเนี่ยมันจมลงไปก้นหม้อ ก็แปลว่ามันแช่อิ่ม อยู่ในหม้อแกง มันน่าจะได้รับรสมากกว่าทัพพีด้ามดีด้วยซ้ำไป เพราะมันแช่ก็ไม่หมดอย่างนั้นเลย อยู่ข้างใน อยู่ใกล้ ได้ยินได้ฟังอะไรบ่อยๆ แต่ทำไมเราไม่ถึงจุดตรงนั้น นี่ก็เป็นสิ่งที่ลูกทุกคนต้องหันกลับมาพิจารณากันแล้วนะ เพราะอายุพรรษาเรามากขึ้นทุกวันแล้วนะ กายมนุษย์เสื่อมลงไปเรื่อยๆ เราถนัดสอนคนอื่น แต่ไม่ถนัดสอนตัวเอง พรรษานี้อย่าให้เป็นอย่างที่ผ่านมา ต้องถนัดทั้งสอนตัวเอง แล้วก็สอนผู้อื่นด้วย ต้องประโยชน์ตนก่อนแล้วจึงจะถึงประโยชน์ผู้อื่น และต้องให้ได้ประโยชน์ทั้งสอง นี่คือสิ่งที่ ทุกรูป จะต้อง ขวนขวาย ให้ได้มาซึ่งสิ่งเหล่านี้ ดังนั้นพรรษานี้นะลูกนะตั้งใจกันให้ดีทีเดียว และยิ่งเมื่อเราเปิดรายการอนุบาลฝันในฝันวิทยาขยายไปเรื่อยๆ ทั้งภายในและต่างประเทศ ก็หมายความว่า ผู้ที่ได้ยินได้ฟังนั้นก็มองมาที่วัดพระธรรมกาย แล้วก็คาดหวัง ว่านักบวชทุกรูป ทั้งพระทั้งเณรนั่นน่ะ ได้บรรลุธรรม จะเป็นที่พึ่งกับเขาได้ นั่นคือสิ่งที่เขาได้คาดหวังเอาไว้ ไอ้การคาดหวังของเขาเอาไว้นั่นน่ะเรารู้ตัวของเราเองว่า เราทำให้เขาสมหวังแล้วก็ พลาดหวัง นี่ก็เป็นสิ่งที่เรา ควรจะเอามานึกคิด มาใคร่ครวญกันให้ดี เพราะฉะนั้นอย่าให้ มีสิ่งใดๆมาเป็นข้ออ้างข้อแม้และเงื่อนไขนะลูกนะ ในการที่เราจะประพฤติธรรมกัน หลวงพ่อก็ได้แต่เอาใจช่วย ทุกๆรูปนั่นแหละ แต่การช่วยตัวเองนั่นแหละมันขึ้นอยู่กับตัวของเรา แล้วถ้าเราตั้งใจทำมันจริงๆแล้วมันได้ ได้กันอย่างแน่นอนทีเดียว ขอเพียงว่า เราจะไปคิดแบบชาวโลก ให้ปลดให้ปล่อยให้วางทุกๆสิ่งทุกๆอย่างไปหมดเลย ทำใจให้มันว่างๆเดี๋ยวความสว่างมันจะเกิดขึ้นในตัวของเรา เพราะฉะนั้น ขอให้เป็นพรรษาแห่งความสมหวังนะลูกนะ วันนี้หลวงพ่อขออนุโมทนาสาธุการ ในมหาทานบารมีที่ ลูก ทุกๆรูปได้ นำปัจจัยไทยธรรมมาร่วมบุญกับหลวงพ่อ ก็จะนำบุญนี้ไปสร้างมหาทานบารมี เพื่อให้เกิดเป็นบุญเป็นกุศลที่จะถึง ลูกพระลูกเณรของหลวงพ่อทุกๆรูป พรรษานี้ขอให้ลูกทุกๆรูป มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้ ให้ปลอดจากกังวล จากสิ่งที่เป็นข้าศึกต่อการกุศลและพรหมจรรย์ ให้มีกายวาจาใจใสสะอาดบริสุทธิ์ เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะ รองรับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เหมาะสมที่จะเป็นใจ ที่ได้เข้าถึงวิชาธรรมกาย ให้ลูกทุกๆรูป จงเป็นผู้มีบุญ เป็นครูของตัวเองและเป็นครูของมนุษย์และเทวา จะศึกษาธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ให้รู้แจ้งเห็นแจ้งทั้งตลอดทั้งปริยัติปฏิบัติปฏิเวท จะเทศนาก็ให้ไพเราะเบื้องต้นท่ามกลางเบื้องปลาย บริสุทธิ์บริบูรณ์ทั้งอรรถะและพยัญชนะ ใครได้ยินได้ฟังธรรมก็ขอให้ได้บรรลุธรรมกาย ความปรารถนาใดก็ตาม ที่ลูกทุกๆรูป ได้ตั้งเอาไว้ได้ดี เป็นไปเพื่อการสร้างบารมี ขอความปรารถนานั้น จงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จ จงเป็นผลสำเร็จ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกายของพระพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ จงทุกประการเทอญ